สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตเรื่องการเก็บเห็ดนะครับว่าวิธีการเก็บเห็ดที่ถูกต้องเราจะทำอย่างไร อุปกรณ์ที่เราจะเข้ามาในโรงเห็ดนะครับอย่าลืมสิ่งแรกก็คือ ผ้าปิดจมูกนะครับ อันที่สองนะครับ ไฟฉายนะครับ ไฟฉายสำหรับ ศีรษะเพื่อที่จะได้เห็น หน้าก้อนเห็ดหรือเห็ดอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าเราจะเปิดไฟแล้วก็ตามอาจจะมองไม่ค่อยชัด นะครับอันนี้ก็คือขวด ใส่แอลกอฮอล์นะครับ ขวดใส่แอลกอฮอล์ นี่ช้อนนะครับขวดใส่แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็เพื่อที่จะ ทำความสะอาดช้อนหรือฆ่าเชื้อที่ด้ามช้อนเวลาเราขูดก้อนเห็ด จะได้ไม่ไปติดก้อนอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาชนะสำหรับรองของ พวก ขี้เลื่อยหรือเศษต่างๆที่เราได้ขูดนะครับ และนี่ก็คือไม้ ไม้หนีบนะครับสำหรับหนีบก้อนที่เราได้เก็บแล้ว เราจะได้ไม่หลงนะครับว่าเก็บก้อนไหนได้บ้าง ผมจะเก็บจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน สาเหตุเพราะว่าถ้าเราเก็บด้านบน ลงมาด้านล่างนี่เวลาเราเก็บเสร็จแล้วเราจะต้องขูดหน้าก้อนนะครับไล่เศษที่หน้าก้อนพวกขี้เลื่อยพวกอะไรต่างๆอาจจะหล่น มาโดนนะครับเห็ดที่อยู่ด้านล่างอาจจะดูไม่สวยงามนะครับ ผมจะเก็บให้ดูเลยนะครับ ก่อนเก็บ เราก็เอาไม้หนีบนะครับหนีบที่พลาสติกของก้อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่หลงว่าเรา ได้ดึงก้อนไหนไป เพราะถ้าเกิดเราไม่เก็บเขาเราไม่เอาไม้หนีบหนีบเขาไว้บางทีเราก้ม ขึ้นก้มลงเงยหน้า ขึ้นลงเนี่ยเราอาจจะลืมว่าเราได้เก็บก้อนไหนไปแล้วนะครับ มือซ้ายนะครับจับที่คอขวดให้แน่นมือขวาก็โยก จับที่ ที่ก้านเห็ดหรือตรงโคนเห็ดนะครับ โยกขึ้นโยกลงซ้ายขวาแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ เห็ดก็จะออกมานะครับ เราก็ใช้ช้อนนะครับที่จุ่ม แอลกอฮอล์เข้าไว้นะครับ มาทำความสะอาด โดยเอาภาชนะที่เตรียมมารองรับนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่หกลงพื้น อาจจะสกปรกต้องมาทำความสะอาดหรือเน่าเหม็นทำให้เป็นเชื้อโรคได้ นะครับ เมื่อเราเก็บ ขูดหน้าก้อนเสร็จแล้วเราก็เอาไม้หนีบไปหนีบที่ อันอื่นที่สูงกว่านะครับ แล้วก็เอาช้อนจุ่มไว้ที่ ขวดแอลกอฮอล์นะครับก็เก็บเหมือนเดิมมือซ้ายจับให้แน่นมือขวาก็โยก ได้แล้ว เราก็ เอาช้อนที่จุ่มแอลกอฮอล์ขึ้นมา เขี่ยหน้าก้อนนะครับทำความสะอาด พวกขี้เลื่อย ที่มันหลุดออกมาหรือว่าพวกโคนเห็ด รากเห็ดนะครับ แล้วก็เอาช้อนไปจุ่มเขาไว้นะครับ แล้วก็เก็บมันต่อไป ที่สูงขึ้นนะครับ อย่าลืมมาไม้หนีบหนีบเขาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ ไม่หลงลืมว่าเราเก็บก้อนไหนไปบ้างมือซ้ายก็จับให้แน่นมือขวาก็ค่อยๆโยกซ้ายขวาบนล่าง แล้วก็ ในระหว่างที่เราก้มเงยก้มเงยนี่ถ้าเราไม่หนีบ ไม้เขาไว้มันอาจจะลืมนะครับว่าเราได้เก็บก้อนไหนไปนะครับอันนี้เราหนีบไว้เราก็จะเห็นว่า เรา ไม่ลืมนะครับ มาทำความสะอาดก้อนได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ก้อนต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม้หนีบหนีบเข้าไว้นะครับ แล้วก็ ช้อนจุ่มแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรค ของก้อนที่ได้เก็บไปแล้วเขาจะเกิดมีเชื้อโรคมีเชื้อราจะได้ไม่ มาติดก้อน อื่นนะครับ สำหรับท่านบางท่านนะครับอาจจะ ถนัดที่ เก็บดอกเห็ดไปก่อนนะครับแล้วมาขูดที่หลังก็คือต้องเอาไม้หนีบ ไม้หนีบแบบนี้นะครับมาเยอะๆนะครับ หนีบเข้าไว้ ทุกทุกก้อนนะครับที่มีดอกเห็ดหนีบไว้ให้หมด นะครับแล้วก็เก็บดอกเห็ดให้หมด เสร็จแล้ว ก็ค่อย มาทำความสะอาดหน้าก้อน โดยเราก็จะรู้ว่าก้อนไหนที่ เก็บดอกเห็ดไปแล้วนะครับเพราะว่าเรามี ไม้หนีบอันนี้หนีบเข้าไว้เป็นสัญลักษณ์เข้าไว้นะครับก็หนีบไว้ทุกก้อนนะครับก็คือจะต้องหาไม้ หนีบผ้าตัวนี้มาเยอะๆนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมก็ชอบที่จะใช้อันเดียว เพราะว่าเก็บไปด้วย ขูดไปด้วย นะครับก็จะ ไม่หลงลืมบางครั้งถ้าหนีบเอาไว้เยอะๆมาขูดที่หลังบางทีก็หลงลืมไปก็มีนะครับ ครับสำหรับวันนี้สาธิตเรื่องการเก็บดอกเห็ดผมก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ชมวิดีโอของผม